อยากถ่ายวิดีโอ 2 กล้องพร้อมกันไออยากแนะนำให้รู้จักกับขาตั้งตัวนี้ครับ เป็นขาตั้งยึดโต๊ะที่สามารถต่อกล้องได้ 2 ตัว เป็นมุมถ่ายพูดหน้ากล้องและมุมสูงกดลงมา เวลาที่เรารีวิวสินค้าหรือสอนออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอพร้อมกันได้ 2 ตัว แล้วนำมาตัดสลับกันสามารถเล่าเรื่องได้เห็นภาพมากกว่า สามารถต่อใช้ได้ทั้งมือถือและกล้อง compact ครับไอจะไม่แนะนำกล้อง mirrorless นะเพราะว่าอาจจะหนักเกินไป สามารถปรับมุมถ่ายได้อิสระครับ ในส่วนของแขนที่ยื่นออกมาเนี่ยจะแนะนำใช้ต่อกล้องที่เอาไว้พูดหน้ากล้องนะครับ แล้วก็สามารถปรับยืดแขนได้ว่าจะให้ยื่นออกมาเท่าไหร่ ความยาวตรงนี้จะอยู่ที่ 40 เซนติเมตรครับ และแขนของเขาเนี่ยก็สามารถยืดซ้ายขวาได้นะครับ ว่าจะเอนไปด้านหลังหรือยื่นมาด้านหน้าตรงเนี้ยก็สามารถปรับได้เหมือนกันครับ ส่วนความสูงของแขนที่ยื่นเนี่ยจริงๆก็สามารถปรับได้อีกนะครับ ตั้งแต่ความสูงที่อยู่ในระดับโต๊ะ แล้วก็สูงขึ้นมาประมาณ 20 เซนติเมตรเพื่อเลือกความสูงของกล้องในระดับที่เราต้องการจะถ่ายให้เห็นตัวคนที่จะพูดกับกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมเสยหรือมุมที่เสนอใบหน้าคนถ่ายเนี่ยก็จะสามารถจัดวางมุมกล้องได้เลยครับ และที่ปลายกล้องเนี่ยก็จะมีหัวบอลให้ปรับมุมองศาได้อิสระ ไม่ว่าจะปรับแนวนอนแนวตั้งเอียงซ้ายขวาก้มเงยเนี่ยจะสามารถปรับตรงนี้ได้เลย กล้องอีกจุดหนึ่งครับจะเป็นกล้องมุมสูงกดลงมา สามารถปรับความสูงของกล้องได้ แล้วก็ปรับได้ครับตั้งแต่ 25-50 เซนติเมตรว่าจะให้กล้องวางอยู่ในระดับความสูงเท่าไหร่ปรับได้เลย ขาตรงนี้เนี่ยจากโต๊ะยืดขึ้นไปจะมีความสูงอยู่ที่ 50 เซนติเมตรและที่ปลายขาตั้งครับก็เช่นกันจะเป็นลักษณะหัวบอลให้เราสามารถปรับมุมองศาได้อิสระเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอน ปรับก้มเงยซ้ายขวาเนี่ยตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันครับ ในชุดเนี่ยเขายังได้แถมตัวยึดมือถือมาให้อีก1ตัวนะครับให้เราสามารถนำมือถือมาต่อได้เลย ไม่ว่าจะเป็นมุมถ่ายด้านหน้าหรือมุมกดจากด้านบนเนี่ยก็สามารถเลือกวางตำแหน่งกล้องได้เลยครับ ตัวยึดโต๊ะเนี่ยจะเป็นลักษณะ C clamp นะครับสามารถยึดโต๊ะได้ความหนาสูงสุดถึง9เซนติเมตรเรียกได้ว่ายึดโต๊ะได้ทุกตัวเลยครับ ข้อดีของการเป็นขาตั้งแบบยึดโต๊ะเนี่ยก็คือเราจะไม่ต้องวางขาตั้งไว้บนพื้นให้เกะกะห้องเลยครับ จะได้ลักษณะของโต๊ะทำงานแบบมินิมอลครับสำหรับใครที่สนใจขาตั้ง Yunteng VCT-818 ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับ เปิดทุกวัน search map มาได้เลย หรือสอบถามสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่โชว์อยู่นี้ได้เลยครับ